สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิว versus กล้องนั่นเองนะครับเปรียบเทียบระหว่างตัว realme สิบ Pro Plus 5G เทียบกับ iPhone 14 Pro นั่นเองว่าเฮ้ยเออเป็นยังไงบ้าง rate ราคาหมื่นกลางๆจะไปเทียบกับพวก rate ราคา สี่หมื่น อย่าง Apple ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพนิ่งเรื่องของงานวิดีโอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสเปคของทั้งคู่กันก่อนเลยดีกว่านะสเปคกล้องของตัว realme สิบ Pro Plus 5G ตัวนี้ครับกล้องหลักจะให้มาอยู่ความละเอียดที่หนึ่งร้อยแปดล้าน เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็คือ เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับขนาด sensor size อยู่ที่หนึ่งส่วน หนึ่งจุดหกเจ็ด เลนส์ ultra wide ให้มา แปด ล้าน เอฟ สองจุดสอง มุมมองก็อาจจะไม่ได้กว้างมากอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง องศา และเลนส์ macro สอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่ ที่ให้มาพอแค่ใช้งานขำๆอัดวิดีโอกล้องได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมสูงสุด กล้องหน้าให้มา สิบหก ล้าน เอฟ สองจุดห้า นั่นเองวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม ส่วน iPhone 14 Pro ครับตัวนี้ให้เลนส์หลักกล้องหลังมาอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน เอฟ หนึ่งจุดแปด sensor size จะอยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสองแปด ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่กว่านะ telephoto ให้มา สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดแปด เลนส์ ultra wide ให้มา สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง มีมุมมองที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ซึ่งกว้างกว่าพอสมควรอัดวิดีโอกล้องหลังที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม กล้องหน้าให้มา สิบสอง ล้าน เอฟ หนึ่งจุดเก้า มี auto focus ด้วยแล้วก็อัดวิดีโอกล้องหน้าที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม นั่นเองอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาพนิ่งกันก่อนเลยดีกว่านะครับภาพนิ่งในกล้องหลังเลนส์หลักนะการเก็บ detail รายละเอียดผมว่าดีพอๆกันทำได้ดีไม่ได้แตกต่างกันเลยเนาะส่วนตัวเนี่ยจะชอบของทาง realme ที่เวลาถ่ายอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใกล้ได้มากกว่า iPhone ทำให้ได้ภาพองค์ประกอบแล้วก็ depth ที่ดีกว่าสีสันเนี่ยทำได้ดีเนี่ยไม่ได้แพ้กันเลยนะพอถ่ายวิวเท่านั้นแหละเราจะเห็นเลยว่าโดยรวม realme จะติดโทนไปทางอมแดงสีสัน contrast ก็พอๆกันบางภาพ realme contrast จัดกว่านิดหน่อยนะเวลาถ่ายดอกไม้โอ้โหตรงนี้เนี่ยผมเห็นเลยว่าเวลาเข้าใกล้ดอกไม้เนี่ยมันได้มิติได้ depth ได้ detail ได้ค่อนข้างดีมากในขณะที่ iPhone เนี่ยมันเข้าใกล้มากไม่ได้เพราะมันโฟกัสไม่ได้นั่นเองตรงนี้ก็ส่วนตัวชอบของ realme มากกว่า iPhone เนี่ยถ่ายไกลแล้วก็ต้องมา crop เอามันก็จะสูญเสียความละเอียดไป white balance โดยรวมของทาง iPhone เนี่ยจะเน้นสีตรงกว่าตรงกว่าของ realme realme จะติดทางอมเหลืองกว่าบ้างหรือว่าอมแดงกว่าบ้างแล้วแต่สภาพแสงในตอนนั้นๆแต่ว่าถ่ายอาหารอันเนี้ยส่วนตัวผมยังไงผมก็ชอบ realme จริงๆนะมันถ่ายแล้วมันขึ้นอ่ะเออถ่ายเสร็จปุ๊บสามารถเอาไปโพสต์ได้เลยส่วนเลนส์ Ultra Wide เนี่ยมุมมองของ iPhone แน่นอนกว้างกว่าพอสมควรแต่ว่าสีสันความคมของ realme ก็ทำได้ดีเหมือนกันสีสันจะสดใสกว่า iPhone โดยรวมเนี่ยอยู่ที่ความชอบเลยนะถ้าสวยจบหลังกล้องเนี่ย realme เนี่ยน่าจะถูกใจผมมากกว่าแต่ว่า screen tone จะติดไปทางอมแดงกว่า iPhone ซึ่ง iPhone จะให้สีสัน white balance ที่ค่อนข้างจะสมจริงมากกว่าการทำ เอช ดี อาร์ เนี่ย ทำได้ดีทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันแต่อย่างใดนะทีนี้การถ่ายภาพ Portrait ครับผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ใช้แค่โหมด Portrait อย่างเดียวผมใช้ทั้งเลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide ทั้งโหมด Portrait ปะปนกันไปเพราะผมรู้สึกว่าการถ่ายภาพคนไม่จำเป็นต้องใช้แค่โหมด Portrait สามารถใช้เลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide หรือโหมดไหนถ่ายได้หมดเลยโดยรวมสีสันของ realme เนี่ยเวลาถ่ายภาพคนจะติดทางขาวอมชมพูเพราะว่าเขาจะติดไปทางอมแดงมากกว่าสาวๆส่วนใหญ่ผมว่าเขาน่าจะชอบนะเพราะว่ามันไม่ต้องไปแต่งฟิลเตอร์เพิ่มและนะสามารถนำไปโพสต์ได้เลยส่วนเรื่องของการตัดขอบละลายหลังเวลาถ่ายโหมด Portrait เนี่ยทำได้ดีทั้งคู่แต่ว่าของ realme ด้วยที่เขาตั้งค่าเดิมไว้เนี่ยเขาตั้งค่าไว้ละลายมากกว่าทางของ iPhone บางภาพเนี่ย realme จะให้ contrast ที่หนักเกินไปหน่อยไหมจากที่ดูเหมือนเหมือนภาพมันค่อนข้างที่จะจมดำไปเลยนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบแต่ว่า iPhone นี่จะเน้นตัวแบบสว่างไว้ก่อนเนาะลองถ่ายแบบย้อนแสงจังๆเลยจะเห็นได้เลยว่าจะมี ghost กับ flare ของทาง realme เนี่ยจะมีมากกว่าแล้วก็มี ghost ม่วงเนี่ยมารบกวนตัวแบบด้วย iPhone เนี่ยมีนะแต่มีน้อยมากแล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า iPhone เขา coating เลนส์มาได้ดีกว่าในฝั่งของ realme นั่นเองถ่ายในที่แสงน้อยครับกลับกลายเป็นว่า iPhone ถ่ายคนได้สีสันที่ดีกว่าของ realme realme จะติดไปทางเหลืองแล้วก็ซีดกว่าหน่อยแต่ว่าถ้าเรื่องของความเนียนตัวแบบไปนั่งใบหน้าอะไรเงี้ย realme ก็จะเนียนกว่าทางของ iPhone นั่นเองก็แน่นอนครับเพราะว่าเหมือนเขาจะมีโหมด Beauty Beauty แบบเปิด auto มาให้เลยประมาณนั้นการถ่ายภาพ Night Mode ครับทำได้ดีแทบไม่ได้แตกต่างกันเลย detail ของ realme จะคมกว่าเพราะว่าเขา slow speed shutter นานกว่าเขาเรียกว่า contrast อะไรมันก็จะหนักกว่าเนาะอัดชงอัด sharp มากกว่าเล็กน้อย Ultra Wide ผมว่าวุ้นพอๆกันจากที่ลองดูแต่ว่าโทนของ realme เนี่ยจะติดไปทางอมแดงมากกว่าสีสัน contrast ค่อนข้างที่จะหนักกว่านั่นเองอืมมันเลยทำให้ภาพดูมีมิติมากกว่าครับส่วนเรื่องของ macro อันนี้แน่นอนครับสู้ iPhone ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า iPhone เขาใช้เลนส์ Ultra Wide ที่มี Auto Focus ในการถ่าย macro แล้วก็ได้ detail สีสันที่ค่อนข้างดีกว่าเลนส์ macro ของตัว Realme Realme จะเป็นเลนส์ macro ทั่วๆไปที่พอใช้งานได้แค่ขำๆเท่านั้นระยะก็ไม่ได้ไกลมากไม่ได้สู้ iPhone ตรงนี้ก็บอกไว้เนาะทีนี้เรื่องของงานวิดีโอในกล้องหลังของตัว โฟร์ เค นะเราวัดกันเนี่ยเราเอาตัว realme เป็น main หลักเลยเพราะว่าเขาได้สุดแค่ไหนเราก็เทียบแค่นั้นของตัว realme เนี่ย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมครับทำได้ดีทั้งคู่เลยในเรื่องของความคมแต่ว่า iPhone เนี่ยให้โทนและสีสันที่ค่อนข้างสมจริงมากกว่ากันสั่นก็ค่อนข้างนิ่งกว่า realme เนี่ยค่อนข้างที่จะสั่นไวต่อมือพอสมควรแล้วเวลาถ่ายย้อนแสงจะเห็นได้เลยว่ามี ghost ม่วงมารบกวนตัวแบบเหมือนเดิมเลยกลางคืนครับทำได้ดีไม่ได้แพ้กันเลยครับสีสันสวยสดทั้งคู่ติดตรงการโฟกัสในที่แสงน้อยเท่านั้นแหละที่มันจะสู้ iPhone ไม่ได้เพราะว่ามันชอบวืดวาดไปด้านหลังโฟกัสไปข้างหลังบ้างทั้งที่เราเนี่ยตั้งใจที่จะโฟกัสที่นกนะตรงนี้ iPhone มันเกาะติดหนึบแน่นเลยแต่ว่า realme บางทีมันหงุดหงิดเนาะมันไปโฟกัสข้างหลังมันก็แบบมันก็ไม่ใช่อ่ะใช่ไหมเออนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้วิดีโอ ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมครับทำได้ไหลลื่น smooth ดี แต่ว่าก็จะสั่นกว่า iPhone อยู่พอสมควร มันมันจะไวต่อมืออยู่นิดหนึ่งวิดีโอ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม realme สีสันสดมากกว่า iPhone เนาะแล้วก็การกันทรงการกันสั่นก็ถือว่าปกติทั่วๆไป แต่ว่า iPhone ก็ยังมีความแบบเหมือนแอบมีความ smooth แล้วก็นิ่งกว่าอยู่หน่อยหนึ่ง ภาพนิ่งกล้องหน้าครับ ถ้าถ่ายในโหมดของ Portrait หรือว่าถ่ายในโหมดถ่ายภาพบุคคลเนี่ย มุมมองของ realme จะกว้างกว่า iPhone ส่วน iPhone จะแคบกว่า สีสันของ realme เนี่ยจะติดไปทางติดแดงอีกแล้วนะครับ แล้วก็หน้าเนี่ยจะเนียนเพราะว่ามีโหมด Beauty Beauty เปิด auto ไว้ให้แล้ว ถ้าเป็นโหมด auto หรือว่าโหมดทั่วๆไปเนี่ยของ iPhone จะมุมมองกว้างกว่าหน่อย แต่ realme ก็จะดันหน้าตัวแบบให้สว่างกว่า สดใสมากกว่า แล้วก็เน้นจบหลังกล้องมากกว่า เพราะฉะนั้น realme เนี่ยผมว่าน่าจะถูกใจสาวๆ โดยส่วนมากเลย จากที่ผมได้ลองถ่ายแฟนหรือว่าแฟนผมลองใช้เขาบอกว่าเขาชอบรูปของทาง realme มากๆ คือส่งมาปุ๊บนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย สามารถโพสต์จบลงหลังกล้องได้เลย วิดีโอในกล้องหน้าครับ อัดได้สูงสุดของ realme นะ แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมก็เลยเทียบมาเท่านี้ iPhone เนี่ยจะได้เปรียบกว่า realme ตรงที่ว่าเขาชดเชยแสงตัวแบบได้ค่อนข้างดีกว่า เวลาถ่ายย้อนทรงย้อนแสงนะพอเวลาหันหน้ามาเข้าแสงเนี่ยสังเกตได้เลยว่า realme จากที่ย้อนแสงที่มันดำทำให้ตัวแบบหน้าดำพอหันหน้ามาหันเข้าหาแสงเนี่ยหน้าตัวแบบก็ดันสว่างจ้าเกินไปอีก อันเนี้ยต้องยอมรับเลยว่าเรื่องของระบบการวัดแสงเนี่ยยังสู้ iPhone ไม่ได้ของ iPhone คือมันจะค่อยๆ fade ไม่วูบวาบแล้วมันก็เกลี่ยเรื่องของแสงวัดแสงตัวแบบได้ค่อนข้างฉลาดนะตรงนี้แหมราคาต่างกันตั้ง สองถึงสาม เท่า ทีนี้กลางคืนครับทำได้ดีไม่ได้แพ้กันกันสั่น iPhone ก็จะนิ่งกว่า แล้วก็ iPhone จะได้เปรียบเรื่องที่มี auto focus ในกล้องหน้าอ่ามันเลยทำให้จับใบหน้าเราได้ค่อนข้างแม่นยำกว่าในที่แสงน้อยด้วย เป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมผมต้องบอกก่อนมันไม่ได้ว่าจะเอามาขิงกันยังไงแต่อย่างใด เพราะว่า iPhone เขาก็มีค่าตัวที่ค่อนข้างสูง เขาเป็นเทพในเรื่องของงานวิดีโออยู่แล้ว แล้วก็ภาพนิ่งก็ถือว่าเป็นมาตรฐานต้นๆเลย เพราะฉะนั้น realme เนี่ยราคาถูกกว่ากันตั้งหลายเท่า อย่าลืมนะ iPhone สิบสี่ Pro เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ส่วน realme ราคาอยู่ที่ หมื่นหกพัน อ่ะคิดดูทำได้ขนาดนี้ถ่ายได้แบบโอ้โหคมชัดในระดับนี้เนี่ยผมถือว่า เขาก็สมกับค่าตัวเขาแล้วนะ ก็ลองดูไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันว่าคุณเห็นรูปคุณดูภาพแล้วคุณรับได้มากน้อยแค่ไหนกับราคาส่วนต่างที่ต่างกันขนาดนี้ ถือว่ามาเทียบให้ดูขำๆแล้วกันสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ยกล้อง realme ถ้าเทียบกับ iPhone เนี่ยมันได้ในระดับไหนแล้วคุณพอใจไหมคุณรับได้ไหมผมบอกเลยนะส่วนตัวไม่ได้แย่เลย แล้วก็มีหลายๆช็อตหลายๆซีนที่เออมันใกล้เคียงแล้วมันดีได้แบบขนาดนี้เลยเหรอในราคาที่ถูกกว่ากันตั้งหลายเท่า เพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูสำหรับตัว realme ตัวนี้ผมว่ามันก็สุดของมันแล้วล่ะนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้ หรือว่าใครสนจงสนใจตัวไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปละกันสำหรับวันนี้ผม realme สิบ Pro Plus และ iPhone สิบสี่ Pro ก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ